หนูซื้อให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ที่พาไปเที่ยวเกาหลี
มังกร
ดีไหม
ดี แกะให้ทุกคนดูเอาไหม
มันไม่มีเลขเนอะ
ไม่มี
เพราะมันน่าจะแบบเยอะ ดีไหม
ดีค่ะ
พีทวางแผนไม่เอากระเป๋าตังค์ลงมาด้วย
ไม่พี่ไม่มีกระเป๋าตังค์มาเลยวันนี้
ฮะ
ลืม
ใช่ปะเนี่ย
ใช่มันออกมาไกลแล้วเพิ่งจำได้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าคอม
ไม่เป็นไรนะผมพอมีตังค์นิดหน่อย
จะดูแลพีท
เดี๋ยวพี่เอาเงินสดติดตัวไว้นะมันอันตรายรู้ไหม
ได้ไปซื้อกาแฟกัน
งั้นพี่ซื้อเองเลยกาแฟ
อ๋อพี่มีบัตร พี่มีบัตรสตาร์บัค
หนูซื้อให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ที่พาไปเที่ยวเกาหลี
มังกร
ดีไหม
ดี แกะให้ทุกคนดูเอาไหม
มันไม่มีเลขเนอะ
ไม่มี
เพราะมันน่าจะแบบเยอะ ดีไหม
ดีค่ะ
พีทวางแผนไม่เอากระเป๋าตังค์ลงมาด้วย
ไม่พี่ไม่มีกระเป๋าตังค์มาเลยวันนี้
ฮะ
ลืม
ใช่ปะเนี่ย
ใช่มันออกมาไกลแล้วเพิ่งจำได้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าคอม
ไม่เป็นไรนะผมพอมีตังค์นิดหน่อย
จะดูแลพีท
เดี๋ยวพี่เอาเงินสดติดตัวไว้นะมันอันตรายรู้ไหม
ได้ไปซื้อกาแฟกัน
งั้นพี่ซื้อเองเลยกาแฟ
อ๋อพี่มีบัตร พี่มีบัตรสตาร์บัค